ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปลายหาดบางแสนนะครับเวลา 18:36 น.พระอาทิตย์ตกไปแล้ว นะครับปลายหาดบางแสนที่ ผู้คนเยอะอยู่นะวันนี้ เดี๋ยวเรา ดูบรรยากาศแถวนี้กันสักเล็กน้อยเห็นไหมช่วงนี้น้ำเริ่มลง จะมีเนินทรายโผล่ สามารถเดินจากโซนแหลมแท่นโผล่มาแถวนี้ได้ ถ้าน้ำช่วงประมาณ 3.4 3.5 นี่จะขึ้นมาตรงชานพักบันไดนี่เลย นี่นะฮะเห็นไหมช่วงเช้านี่ระดับน้ำค่อนข้างที่จะขึ้นสูงเนี่ยซูมอ่ะ ตอนนี้ก็กำลังลงยังไม่ลงต่ำสุดเลยนะเนี่ย ต้องอีกสักประมาณทุ่มสองทุ่มนะมั้งถึงจะต่ำสุดต่ำสุดก็ประมาณ ไม่ถึง1 เมตร วันหยุดนี้ก็มีคนค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน วันหยุดโดยเฉพาะศุกร์เสาร์นะครับจะมีถนนคนเดินตรงแหลมแท่นนู่นเลยเดินเลยทะลุไปฝั่งนู้นนะแหลมแท่น ตรงนี้เราอยู่ตรงเชื่อมต่อระหว่างแหลมแท่นกับปลายหาดบางแสนพอดี จริงๆเป็นวันช่วงเช้านี่ไม่ได้มายืนอย่างนี้หรอกเพราะว่าน้ำมันจะขึ้นเป็นปริ่มๆขอบไอ้ตัวนี้เลย ขอบระเบียงตรงนี้ ไอ้พวกนี้ไอ้โขดหินพวกนี้แทบจะจมอยู่ เดี๋ยวกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะไป ฝั่งไหนดีจะเดินอยู่แถวนี้หรือว่าไป หาดวอนภานะตรงนี้ไปก็จะเป็น free zone ที่8นะครับ free zone สุดท้ายปลายหาดบางแสน อึ๊บ โอ้โหมุมนี้ก็สวยนะ แต่ช่วงเย็นนะไม่เหมาะกับการมาเล่นน้ำนะเพราะว่าน้ำมันลดลง ค่อนข้างเยอะ นี่คือยุงทะเลนะครับใครถามหายุงเนี่ย ช่วงเย็นนี้ก็ยังสวยงามใช้ได้อยู่นะเห็นไหมช่วงเย็นนี่ บรรยากาศก็จะ เหมาะกับการมานั่งชิลนั่งชมเฉยๆถ้าใครจะมาเล่นน้ำตอนเย็นน้ำมันจะ ค่อนข้าง ลดระดับลงต่ำอ่ะ เห็นไหม ผู้คนอยู่ตรงนู้น บรรยากาศรอบๆกันด้วยดีกว่านะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเริ่มมืดมองไม่เห็นอะไรแล้วเครื่องเล่นทางน้ำเริ่มจะ เก็บกันแล้วนะ เราปั่นจักรยานมัน ไม่เอาจักรยานมัน เดี๋ยวใส่ขาตั้งกล้องมาด้วยมาทำไมเนี่ย มันจะถือง่ายกว่าเดี๋ยวเราขอใส่ก่อนใส่ขาตั้งกล้องก่อน ไม่มีลมเลยครับวันนี้ใช่แล้วครับดู นิ่งมากเลยเริ่มร้อนอบอ้าวเลยก่อนที่เราจะปั่นเราขอ ติดอุปกรณ์ เพื่อความปลอดภัย ไฟกระพริบ ไฟกระพริบ เราก็มีไฟ เปิดไฟหน้าด้วย เปิดไฟหน้าด้วย โอเคได้ละเราไปละ ผมอ่านตรงไหนไม่ทันก็คุณนุชช่วยตอบไปด้วยนะ <laughs> ไม่ได้ขึ้นแล้วยังต้องมา เป็นภาระนะ วันหลังต้องใช้หูฟังถ้าจะเหมือนกับขึ้นแล้ว มีคนคุยเป็นช่องเล็กแต่ทำไมเราว่าเป็นช่องเล็กก็ไม่รู้ เห็นในเขาทำแบบขนาดเราเป็นคนอินไว้ไปเองก็มันจะเป็นช่องเล็กๆขึ้นอันนี้กลายเป็นช่องใหญ่คู่เลย หรือเราต้องไปตั้งอะไรอีกสักอย่างนึง เดี๋ยววันหลังว่างๆจะลองเล่นฟีเจอร์นี้ เราจะไปแถวศาลเจ้าพ่อแสนกันนะครับผมสวัสดีนะครับคุณมัมไดมอนด์ เห็นไหมช่วงที่คนก็ ค่อนข้างจะ เยอะอยู่นะแต่ไม่หนาแน่น ยังพอได้อยู่แต่ว่าก็เริ่มกลับกันแล้วล่ะ คนก็เริ่มกลับกันแล้ว นี่ฟรีโซนล็อกที่7นะครับผมเดี๋ยวไปเดินดูตรง ทุ่นลอยน้ำนะ ข้อระวังการใช้ทุ่นลอยน้ำเด็กต่ำกว่า13อยู่ในความครอบครองหากมีคลื่นแรงควรงดใช้ใช้บริการด้วยความระมัดระวัง แต่ทุ่นลอยน้ำมันไม่ลอยแล้วนะตอนนี้ ดูระดับน้ำสิเท่าไหร่ นะลดต่ำลงในช่วงเย็น ไม่ต้องขึ้นก็ได้ทุ่นลอยน้ำ <laughs> เห็นไหมความชันมันก็ชันพอสมควรนะ เห็นไหม คนก็ทุกพื้นที่เหมือนกัน แต่ช่วงเย็นน้ำมันลง ก็มาได้ชมวิวอย่างเดียว ตอนนี้จะเป็นช่วงเช้าน้ำขึ้นช่วงเย็นน้ำลงนะครับผม อุปกรณ์จักรยานเรา นี่นะครับศาลเจ้าพ่อแสน สักการะเจ้าพ่อแสนกันสักเล็กน้อย ก่อนที่จะไปเดินชมวิวแถวนี้กันอีกนิดนึง ใครอยากมาโซนนี้ตรงไหนเอ่ยก็เยื้องๆบางแสนเฮอริเทจนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูนู่นโรงแรมบางแสนเฮอริเทจ เราเดิน ดูแถวนี้กันอีกสักเล็กน้อยก่อนที่จะกลับ สักการะเจ้าพ่อแสนกันนะครับผม ใครอยากไหว้ขอพรนะครับ เราไปเดินดูฝั่งนี้กัน อีกสักนิดหน่อยเราจอดจักรยานไว้โดยไม่ได้ล็อกเลยนะ กลับมามันคงไม่หายไปนะ โซนนี้ก็ โล่ง เป็นโซนเชื่อมต่อกันระหว่าง free zone ที่5กับ free zone ที่6นะ จะมีทุ่นลอยน้ำที่ใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นจุดลงของพวกอุปกรณ์เครื่องเล่นทางน้ำใหญ่ๆ ที่ต้องใช้รถคันใหญ่ๆขนมานะ เช่นโซนอย่างนี้เห็นไหม มีถนนลง มันเริ่มมองไม่เห็นอะไรแล้ว
ครับผมวันนี้เป็นช่วงท้ายนะครับที่พาไปดูที่หาดบางแสนวันนี้นะครับมาจนถึงตรงศาลเจ้าพ่อแสนนะครับผมแต่ว่าไมค์ที่เราเสียบไว้นี่มันน่าจะหลุดนะครับผมมันก็เลยไม่ได้ยินเสียงผมก็เลยยืนโม้อยู่ตั้งนานนั่นนะ คือเราก็ตั้งมือถือไว้เนาะแล้วพอไลฟ์ไปด้วยทาง TikTok นะครับผมแล้วก็ไม่ได้ดูคอมเมนต์ว่าเสียงเข้าไม่เข้าเสียงมันก็แผ่วๆครับผมก็โม้ไปเรื่อยตั้งนานนะครับผมแล้วก็เล่นนั่นเล่นนี่ไปก็เหมือนกับนัดแนะว่าจะมาไลฟ์เมื่อไหร่อะไรยังไงประมาณนี้นะครับผมก็แต่ว่าเพื่อนๆในไลฟ์ก็คงไม่ได้ยินเสียงครับแต่ว่าเอาวะดูไปเป็นภาพคร่าวๆก่อนนะครับผมก็เดี๋ยววันไหนว่างเดี๋ยวจะพาไปไลฟ์อยู่ที่ปลายหาดบางแสนกันอีกครั้งนะครับนี่ช่วงนี้ก็กำลังแบบจะหาซีนปิดใหม่ๆส่วนใหญ่เราจะเดินมาแล้วเอามือปิดนะตอนนี้แบบกะว่าจะ ปั่นจักรยานมา เข้าไปในกล้องเลยสิ <laughs> ดูคอยดูซิว่าจะ มุมใช้ได้หรือเปล่า ได้แค่นี้ <laughs> ไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ